แตงกวาของเฮาอายุ 27 มื้อเด้อค่ะ ตอนนี้เฮาเก็บรอบสองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ รอบแรกเฮาเก็บไปได้ 2 กิโล นี่นะคะ เพิ่นก็เริ่มมีหน่วยออกมาอีกหลายแฮง เบิ่ง มาเบิ่งทางนี้ ใบเพิ่นมันปกแหม นี่หลายแฮงเด้อ มื้อนี้เฮาสิเก็บอีก เก็บให้มันหมดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาเอาไว้บ่ได้ เดี๋ยวต้นเพิ่นมันสิโทรมเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีฝนมา ถืกน้ำฝนนะคะ ก็บ่เป็นหยัง โอ้ย เบิ่ง ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่มันหลายหน่วยแฮงได๋ อู้นั่น บ่ มีเก็บได้เรื่อยๆ เด้อค่ะ การปลูกแตงกวาของเฮานี่ค่ะ ง่ายแฮงเด้อ สิบอกให้ ถ้าเกิดว่าพี่ว่ามีพี่ๆ เพิ่นถามมาเนาะ ว่าถ้ามันถืกน้ำฝนล่ะ มันสิเป็นหยังบ่ มันบ่เป็นหยังค่ะ ถ้ามันถืกน้ำฝน นี่เห็นบ่ค่ะ พี่สังเกตเบิ่ง ใบเพิ่นมันปก ถามว่ามันลงบ่ มันลงอยู่ แต่มันลงบ่หลาย บ่เป็นหยังค่ะ ก็ปล่อยมัน แต่ว่าตอนที่ช่วงลงใหม่ๆ เนาะ ที่เพิ่นมันบ่ทันมีใบ เพิ่งเฮาลงได้อาทิตย์หนึ่งจังซี้ แล้วฝนตกใส่ กะเทื่อแรกเฮาก็ให้พี่ๆ น่ะ มาเบิ่งน้ำปุ๋ยเพิ่นแหน่ ถ้าน้ำปุ๋ยจาง เฮาก็เติมน้ำปุ๋ยไปครึ่งถ้วยเนาะค่ะ ก็แค่นั้นเอง การดูแลของเฮาก็บ่ได้ยากนะคะ แต่ว่าวิธีการเติมปุ๋ยของพี่ๆ น่ะ พยายามอย่าให้เพิ่นถืกรากเพิ่น ตัวนี้คือเสี่ยงแฮง ถ้าพี่เติมปุ๋ยให้ถืกรากเพิ่นน่ะ ก็คือมื้อใหม่มารากเพิ่นก็สิเน่า หรือมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเติมปุ๋ยเกินนะคะเนาะ ถ้าเติมปุ๋ยเกินก็เฮ็ดให้รากเน่าคือกัน บ่แม่นมันสิงามขึ้นเด้อค่ะ เฮาต้อง ถ้าเกิดว่าเพิ่นมีหน่วยแล้วนี่ เฮาต้องเติมปุ๋ยแบบจางๆ ไว้ดีที่สุด แต่ก็ถามว่าถ้าจางก็อย่าจางแฮง ถ้าจางแฮงก็ใบเพิ่นก็สิเหลืองนะคะ เนี่ย บ่ยากเลย การดูแลของเฮานะคะ เฮาก็ดูแลไปจังซี่เรื่อยๆ เด้อค่ะ เบิ่งติล่ะนี่ เพิ่นเก็บมาก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นได้กะต่าหนึ่งแล้วเด้ค่ะนี่
ก็ยังมีอยู่
แม่น ก็ยัง เพิ่นก็เก็บยังบ่หมดคือกันนี่ เห็นบ่ แต่ตัวนี้เฮาจะเอาไว้อีกจักหน่อยเนาะ
ว่าเก็บไปเลยค่ะ
เก็บเลยบ่
ใช่ เพราะว่าฝนมันลงแล้ว เฮาบ่มีเวลาเก็บ
ย่านมันใหญ่ถิ่มเนาะ
ย่านมันใหญ่ถิ่ม
เพราะว่ามื้อหนึ่งนั่น ถ้าแม่นเฮาลืม บ่แม่นลืมหรอก ถ้าเฮาข้ามไปมื้อหนึ่งเนาะ หน่วยใหญ่แฮงอีหลีได๋พี่น้อง นี่เห็นบ่ ส่ำนี้นี่ สมมุติว่ามื้อหนึ่ง เว้นไว้มื้อหนึ่ง เฮาบ่มาเก็บ ใหญ่แฮง เบิ่งเด้อ
ลูกค้าส่วนมากเพิ่นมักลูกน้อยๆ นะ
แม่น ก็นี่เห็นบ่ค่ะ หน่วยเพิ่นงามเด้ ตัวนี้เป็นแตงลูกผสมเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ ตัวนี้มันเป็น เฮาบ่ต้องมาผสมเกสรเพิ่นเลยเด้อค่ะ คือเฮาหย่อนแล้ว เฮาก็รอเก็บเลยเด้อค่ะ ง่ายแฮงนะคะ เห็นบ่นี่ เพิ่นมีแต่ดอก ต้นแม่เลยเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ นี่ ติดเต็มอยู่ค่ะ บ่มีโลนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสำหรับปลูกแตงกวาเฮานี่ ต้องให้เพิ่นโดนแสงแบบนี้เด้อค่ะ ถ้าเกิดว่าฮ่มครึ่งหนึ่ง แดดครึ่งหนึ่ง ต้นนั้นหน่วยเพิ่นสิบ่ติดแน่นอนค่ะ สิบ่ดกให้พี่น้องได้เก็บซุมื้อคือของเฮาได้ค่ะเด้อ เพราะว่าเห็นพี่น้องเพิ่นเว้ามาหลายว่า กะต้นนั้นเพิ่นบอกว่าหยังก็ เก็บได้ครั้งเดียว เป็นหยังต้นคือโทรมแท้เพิ่นว่า มันก็มีอย่างหนึ่งก็คือเติมปุ๋ยนะคะ การดูแลบ่คือกันนะคะเนาะของเฮาก็สิเติมน้ำเติมปุ๋ยสลับกันไปแบบนี้นะคะแต่ว่าให้เฮาสังเกตของสีน้ำปุ๋ยไว้ก่อนนะคะเวลาเฮาสิเติมน่ะเปิดเบิ่งก่อนเพราะว่าแต่ละกล่อง เพิ่นลดบ่คือกันเด้อค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮา
เพิ่นกินน้ำบ่ซ้ำกัน
แม่นมันสิมีต้นใหญ่ต้นน้อยต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะเนาะ ถึงเฮาสิไปฮอดเติมน้ำรอบนี้เติมน้ำพี่ก็เติมน้ำจังซั่นก็บ่ได้เด้อค่ะ
บ่ได้
เฮาต้องเบิ่งน้ำสีก่อนนะคะเนาะถ้าเกิดว่าเป็นจังซั่นเฮาบ่ได้กินหน่วยแท้ได้กินรอบเดียวอหลีค่ะนะคะ การดูแลก็บ่ยากเนาะค่ะเนาะถ้าเอาเน้นๆก็คือการดูแลสีน้ำ ของเฮา
ปุ๋ย
ต้นนั้นน่ะสิให้พี่เก็บได้หน่วยยาวๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้เฮาสิเก็บได้10รอบ10กว่ารอบได้เลยค่ะพี่น้องต้นเฮาสิบ่ได้โทรมเร็วนะคะเนาะ เห็นบ่เป็นหยัง มีพี่ๆเพิ่นถามมาหลายว่ามันปลูกกลางแจ้งได้บ่ก็เฮาปลูกแต่กลางแจ้งได้ค่ะพี่น้อง
กลางแจ้งค่ะบ่มีแสลมค่ะไม่มีอะไรเลยนะคะนี่ฝนก็จะมาแล้ว
แม่นค่ะ ที่เฮาปลูกหม้องใดก็กลางแจ้งหมดนะคะเด้อ เบิ่งเด้อค่ะนี่เห็นบ่ แถวหนึงเนี่ย24กล่องเด้อ ตัวนี้ถ้าเต็มตัวนี้ก็15โลคิดเบิ่ง15 16 17โลเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งที่ละเพิ่นอยากมาเก็บน้ำแบบว่ามันเก็บแล้วมันก็เก็บม่วนนะคะเนาะมื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายก็มาอธิบายให้พี่ๆได้ฮู้ได้เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมอีกคือเก่าเนาะค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ